โอเคครับ เรามาดูสิ่งที่ควรทราบเกี่ยวกับตัว hAP ac3 นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ระดับ ใช้งาน โซโหทั่วไปนะครับ ที่เป็นตัวแรกที่สามารถถอดและเปลี่ยนเสาอากาศได้ ดังนั้น มันมีข้อควรระวังอย่างนี้ครับ ถ้าอุปกรณ์ที่สามารถถอดเปลี่ยนเสาอากาศได้ มีการจ่ายไฟฟ้าและทำงานโดยไม่มีเสาอากาศนะครับ สัญญาณที่ส่งออกมามันจะไม่มีที่ไป มันจะย้อนกลับเข้าไปที่ภาคจ่ายกระแสและอาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ ดังนั้น สิ่งนี้จำเป็นต้องควรทราบเสมอคือหนึ่งถ้ายังไม่ใส่ยังไม่มีตัวเสาเสาอากาศเนี่ยนะครับ ห้ามเสียบปลั๊กไฟเป็นอันขาดนะครับผม ดังนั้นก่อนจะเสียบปลั๊กไฟให้เราใส่เสาอากาศให้เรียบร้อย วิธีใส่เสาอากาศนะครับ ก็หมุนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆนะครับ มีข้อควรทราบอย่างนี้ คือเนื่องจากหลังจากที่เราใส่เสาอากาศเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะต้อง ดันตัวเสาอากาศให้ได้องศาหรือได้มุมที่เรียกว่า ตรงข้ามกับพื้นคือเป็นแนวตั้งจากจากพื้นนะครับ ซึ่งบางทีพอเราหมุนแน่นแล้วเนี่ย มันอาจจะยังไม่ถึงตัวหัว เดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะครับ ตัวหัวตรงนี้ นี่ไม่รู้เห็นไหมนะ หัวตรงนี้ซึ่งจะเป็นตัวที่เราสามารถดึงพับเสาอากาศขึ้นได้นะครับ ถ้าเราหมุนแล้วไอ้จุดที่พับขึ้นได้เนี่ย มันอาจจะขาดหรือเกินนะครับ ไม่แนะนำให้หมุนกลับมานะครับ คือให้เราหมุนตามเข็ม ถ้ามันเลยไปแล้วเนี่ย มันจะสามารถหมุนรอบนะครับ ให้หมุนเกินไปนะครับ ไม่แนะนำให้หมุนทวนเข็ม เพราะว่าการหมุนทวนเข็มเนี่ย อาจจะทำให้ตัวเสาอากาศมีความหลวม ดังนั้นถ้าเกิดหมุน เกินไปยังไงเกินจุดพับนะครับ ก็ให้หมุนตามเข็มไปอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะตรงนี้มันจะหมุนไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยพับเสาอากาศขึ้นมาเป็นแนวตั้ง นะครับ พอพับเสาอากาศขึ้นมาเป็นแนวตั้งเรียบร้อย ก็คราวนี้เราก็สามารถที่จะปรับ ปรับเสาอากาศได้ละ สมมุติเราต้องการปรับนี่เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ผมเผลอไปนิดเดียวคือ เมื่อกี้เสาอากาศเป็นแนวตรงแบบนี้ใช่ไหม ผมเผลอไปจับมันอย่างนี้เองฮะ ปรากฏมันหลวมหลุดงอนไปเลยนะครับ ดังนั้นเอาใหม่ครับ หมุน เสาอากาศให้แน่น เนี่ยฮะ หมุนให้แน่นตามเข็มเลยนะครับ อ่า หมุนให้แน่นตามเข็ม แล้วเอาขึ้นมาจนถึงระดับที่เราต้องการ อ่ะ อย่างนี้ครับ เสาอากาศก็จะอยู่กับที่แล้วก็มีความแน่นหนานะครับ ข้างนี้ผมปรับเยอะเกินไปใช่ไหมอ่า ผมปรับเยอะเกินไปก็หมุน นะครับ แล้วก็อันนี้ อ่ะ เท่านี้นะครับสำหรับตัวข้อแนะนำเกี่ยวกับการนำ hAP ac ไปติดตั้ง แล้วก็พอได้มุมของเสาอากาศเรียบร้อย ก็ให้ทำการ เสียบปลั๊กไฟเพื่อใช้งาน